ฮัลโหลทุกคน วันนี้จะมาสอนแต่งเล็บกันค่ะ เป็นเทคนิคง่ายๆ มือใหม่ก็ทำได้จ้ะ ทาสีกะทิบางๆแบบนี้นะคะ หนึ่งรอบ ทาสีม่วงอ่อนนะคะ ประมาณหนึ่งส่วนสองของหน้าเล็บนะ แล้วก็ใช้พู่กันนะคะ เบลนสีให้ฟุ้งๆกระจายตัวขึ้นไปค่ะ รอบที่สองนี้นะคะ ทาสีประมาณหนึ่งส่วนสี่ของหน้าเล็บค่ะ แล้วก็ใช้พู่กันนะคะ เบลนสีขึ้นไปเล็กน้อยค่ะ วันนี้เราใช้เป็น glitter สี mermaid ค่ะ ทาลงไปเล็กน้อยนะคะ บริเวณตรงกลางนะคะ มีทั้งเกล็ดเล็กแล้วก็เกล็ดใหญ่แบบนี้นะคะ จะช่วยเพิ่มแสงเล่นแสงเล่นเงาได้ดีเลย หลังจากนั้นนะคะ ใช้พู่กันนะคะ พยายามเกลี่ยเม็ด glitter เนี่ยให้กระจายทั่วนะคะ ให้อยู่ในระดับสูงต่ำนะ สลับกันไปแบบนี้ ของตกแต่งที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็เป็นเปลือกหอยนะคะ สีขาวแล้วก็สีสันต่างๆค่ะ ทองคำเปลว แล้วก็วันนี้มีเส้นไหมนะคะ เป็นเส้นสีทองค่ะ ก่อนที่จะเริ่มตกแต่งนะคะ Kanaen ก็ทากาวเจลเอาไว้แล้วค่ะ โดยส่วนตัวนะคะ Kanaen จะใช้เปลือกหอยอยู่สามขนาดด้วยกันค่ะ คือขนาดใหญ่ขนาดกลาง แล้วก็ขนาดเล็กนะคะ วางเปลือกหอยให้หันไปในทิศทางเดียวกัน พยายามวางเปลือกหอยไม่ให้ชิดขอบเล็บมากเกินไปนะคะ Kanaen เลือกใช้เปลือกหอยสีขาวเป็นสีหลักค่ะ แล้วก็จะมีสีม่วงกับสีชมพูแซมเข้ามาด้วย มีทั้งเกล็ดเล็กเกล็ดใหญ่กระจายตัวกันออกไปค่ะ Kanaen ชอบใช้โทนสีที่ใกล้เคียงกันค่ะ อย่างวันนี้ทำโทนสีม่วง ก็จะมี glitter สีขาวเป็นหลัก สีม่วงแล้วก็สีชมพูค่ะ และการใช้เปลือกหอยสีขาวเป็นหลักนะคะ ก็จะทำให้สีมันไม่กลมกลืนกับสีพื้นเกินไป พยายามวางเปลือกหอยให้แนบไปกับหน้าเล็บมากที่สุด จะทำให้เราเก็บงานได้ง่ายขึ้น ต่อไปเราก็ใช้เส้นไหมสีทองนะคะ วางแนวตั้งนะ ตรงกลาง แล้วก็ซ้ายขวานะคะ อย่างละเส้นก็ได้นะ มีระดับสูงต่ำสลับกันไป ประมาณนี้นะคะ ตามด้วยแผ่นทองคำเปลวค่ะ เราก็จะวางตามช่องว่างที่มีอยู่เลยนะ ไม่ต้องใช้แผ่นใหญ่มากนะคะ ให้มีขนาดเล็กกลางใหญ่เหมือนเดิมนะ กระจายตัวกันออกไปนะคะ วันนี้ของตกแต่งเยอะ แต่ใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อย ก็ทำให้งานออกมาสวยมากเลยค่ะ ต่อไปเราก็มาเก็บงานกันค่ะ ใช้เป็นพู่กันหัวเล็กนะคะ เกลี่ยเจลให้ทั่วเลย พยายามอย่าเกลี่ยชิดโคนมากเกินไปนะคะ เกลี่ยบางๆนะ พยายามเกลี่ยเจลไปในทางเดียวกันนะคะ เพื่อไล่ฟองอากาศ แล้วก็อย่าลืมปิดปลายเล็บด้วยนะคะ บัฟหน้าเล็บเก็บความคมความนูนของเปลือกหอยนะคะ ให้หน้าเล็บมันเนียนเสมอกันแบบนี้ก่อนที่เราจะทาท็อปค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายของเราแล้วค่ะ ทาท็อปให้ทั่วเลยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมปิดปลายเล็บด้วยค่ะ มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ คือการใช้พู่กันค่ะ เกลี่ยตัวท็อปนะคะ เก็บขอบด้านข้างซ้ายและขวา เสร็จแล้วค่ะทุกคน ไม่ยากเลยใช่ไหม ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของ Kanaen นะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้า